เรื่องราวการทรงสร้างในพระคัมภีร์เนี่ยหลายคนคงคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเบื้องหลังเรื่องราวนี้มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่การเริ่มต้นล่ะครับ ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาสำรวจการตีความที่มองว่าเรื่องราวการสร้างโลกเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือเวทีสำหรับสงครามระดับจักรวาลที่ถูกวางแผนมาตั้งแต่แรกเลย ใช่เลยครับคำถามนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญของการตีความที่เราจะมาคุยกันวันนี้เลย มันเป็นแนวคิดที่ว่าการสร้างโลกเนี่ยไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้น แต่มันคือส่วนหนึ่งของแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นของพระเจ้า เพื่อจะเอาชนะความชั่วร้ายให้ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่ส่วนแรกนะครับ ตามการตีความนี้เนี่ยนะ จุดเริ่มต้นของการทรงสร้าง มันไม่ได้เกิดขึ้นในความว่างเปล่าแบบที่เราอาจจะเคยเข้าใจกัน แต่กลับเกิดขึ้นภายในอาณาเขตที่มีอะไรบางอย่างดำรงอยู่ก่อนแล้ว คำสำคัญพื้นฐานเลยก็คือคำว่า Hades ครับ แต่เดี๋ยวก่อน ในมุมมองนี้ Hades ไม่ได้หมายถึงยมโลกหรือดินแดนหลังความตายที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่มันหมายถึงสภาวะของจักรวาลก่อนที่จะมีการสร้างโลกขึ้นมา ลองนึกภาพเหมือนเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความโกลาหล ซึ่งก็คือเหล่าทูตสวรรค์ที่ตกสวรรค์แล้วก็กองกำลังของซาตานที่ถูกกักขังเอาไว้นั่นเองครับ ทีนี้พอเราเข้าใจคอนเซปต์นั้นแล้ว ลองมาดูข้อพระคัมภีร์ที่คุ้นเคยกันดีในมุมมองใหม่นะครับ ประโยคที่ว่า พระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกคลุมอยู่เหนือพื้นน้ำเนี่ย ตามการตีความนี้ก็คือการที่พระองค์กำลังเฝ้าดูและควบคุมความโกลาหลที่ถูกกักขังไว้นี้อยู่ ไม่ใช่การสร้างโลกขึ้นมาจากความว่างเปล่าแบบศูนย์เลย โอเค เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าโลกถูกสร้างขึ้นท่ามกลางความโกลาหล ในส่วนต่อไปเราจะมาเจาะลึกกันอีกหน่อยครับว่าไอ้เจ้าความโกลาหลที่ว่าเนี่ยธรรมชาติของมันคืออะไรกันแน่ แล้วมีพลังอะไรซ่อนอยู่ในนั้นบ้าง ตามการตีความนี้เนี่ยนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆ ในพระคัมภีร์จะช่วยให้เราเห็นภาพของอิทธิพลเหล่านี้ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ อย่างทะเลก็คือโลกที่วุ่นวาย เป็นอาณาจักรของซาตาน ส่วนนกในอากาศก็คือพลังที่คอยมาขโมยพระวจนะไปจากใจของเรา แล้วก็มีสัตว์ป่ากับปลาในทะเล พวกนี้ก็คืออำนาจทางโลกและความโลภต่างๆ ที่คอยดึงเราให้ห่างจากพระเจ้า ทั้งหมดนี้แหละครับ คือองค์ประกอบของความโกลาหลที่ว่า ดังนั้นประเด็นหลักๆ เลยก็คือ พระเจ้าทรงสร้างสิ่งใหม่ที่ดีงามขึ้นมา แต่ดันไปตั้งอยู่ภายในเวทีที่เต็มไปด้วยความโกลาหลอยู่แล้ว นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะอุบัติขึ้น พอมีปัญหาแบบนี้เป็นฉากหลังแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อในส่วนที่ 3 ครับ ว่าแผนการของพระเจ้าในการรับมือกับเรื่องนี้คืออะไร ซึ่งคำตอบเนี่ยนะ มันเกี่ยวข้องกับการสร้างองค์ประกอบใหม่ที่น่าทึ่งมากๆขึ้นมา ท่ามกลางความโกลาหลนั้น และสิ่งนั้นก็คือมนุษยชาติครับ เพื่อให้เข้าใจแผนการนี้ง่ายขึ้นนะครับ แหล่งข้อมูลของเราใช้อุปมาเรื่องการเกษตรมาอธิบาย ซึ่งมันเห็นภาพมากเลย ลองนึกตามนะครับ ทะเลก็คือโลกที่เต็มไปด้วยความโกลาหลใช่ไหมครับ พระเจ้าทรงทำให้แผ่นดิน ซึ่งก็คือมนุษย์ที่เปิดใจรับฟังโผล่ขึ้นมา จากนั้นก็ทรงหว่านเมล็ดพันธุ์ หรือพระวจนะของพระองค์ลงไป เพื่อให้มันเติบโตกลายเป็นต้นไม้ที่เกิดผล ซึ่งก็คือมนุษย์ที่สะท้อนภาพลักษณ์ของพระเจ้านั่นเอง เป็นภาพที่ทรงพลังมากเลยนะครับ และนี่คือบทบาทที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ในละครจักรวาลเรื่องนี้เลยครับ คือตามการตีความนี้ มนุษย์เราไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเฉยๆนะ แต่ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงโลกที่โกลาหลนี้ ย้ำนะครับว่าไม่ใช่ด้วยการทำลายล้างจากภายนอก แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงจากข้างใน โดยเริ่มต้นจากการรับเอาพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของแต่ละคนนั่นเอง และเมื่อมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับบทบาทที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดครับ นั่นคือทางเลือก ทางเลือกที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญในสมรภูมิแห่งความโกลาหลนี้ เราจะเห็นภาพของสองเส้นทางนี้ได้ชัดเจนมากเลยครับ ทางหนึ่งคือหนทางของสัตว์ป่า พูดง่ายๆก็คือการใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณ ความอยากได้ ใคร่มีทางโลก กลัวความตาย แล้วสุดท้ายก็ตกเป็นทาสของความวุ่นวายไป แต่อีกทางหนึ่งคือ หนทางของภาพลักษณ์พระเจ้า คือการดำเนินชีวิตตามพระวจนะ เอาชนะความกลัว แล้วก็ลุกขึ้นมามีอำนาจปกครอง เหนือพลังแห่งความโกลาหลเหล่านั้นให้ได้ ข้อพระคัมภีร์จากสดุดีบทนี้ โอ้โห ตอกย้ำแนวคิดเรื่องมนุษย์ที่ใช้ชีวิตเหมือนสัตว์ป่า ได้แบบตรงจุดเลยครับ ไม่ว่าเราจะมีเกียรติยศหรือตำแหน่งสูงส่งแค่ไหน แต่ถ้าขาดความเข้าใจในพระวจนะ มันก็ไม่ต่างอะไรจากสัตว์ที่ต้องพบกับจุดจบเหมือนกันเลย เมื่อมนุษย์มีทางเลือกแล้ว แต่คำถามคือ จะรู้ได้ยังไงล่ะว่า หนทางที่ถูกต้องมันหน้าตาเป็นแบบไหน แผนการของพระเจ้าจึงดำเนินมาถึงจุดไคลแม็กซ์ครับ นั่นคือการส่งต้นแบบที่สมบูรณ์แบบที่สุด มาให้มนุษยชาติได้เห็นและปฏิบัติตาม และนี่แหละครับ คือบทบาทของพระคริสต์ในมุมมองนี้ คือพระองค์ไม่ได้มาเพื่อเป็นแค่ผู้ไถ่บาปเท่านั้นนะ แต่ยังมาเพื่อเป็นต้นแบบที่จับต้องได้ เพื่อแสดงให้เราเห็นเลยว่าการเป็นภาพลักษณ์ของพระเจ้า ท่ามกลางโลกที่โกลาหลเนี่ย ในชีวิตจริงมันเป็นยังไง ชีวิตของพระคริสต์ก็เลยเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวให้เราเดินตามได้เลยครับ พระองค์ทรงอยู่ในร่างกายมนุษย์ที่เปราะบาง เหมือนกับเนื้อหนังของสัตว์ป่า แต่กลับเชื่อฟังพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบ แสดงความรักถึงขีดสุด และกลายเป็นต้นแบบให้มนุษย์คนอื่น ๆ สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองจากสัตว์ป่า ให้กลายเป็นภาพลักษณ์ของพระเจ้าได้เหมือนกัน และแล้วเราก็เดินทางมาถึงบทสรุปของแผนการอันยิ่งใหญ่นี้กันแล้วนะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันว่าเป้าหมายสูงสุด และผลลัพธ์สุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมดนี้มันคืออะไรกันแน่ เป้าหมายสูงสุดของความขัดแย้งทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่แค่การเอาชนะความชั่วร้ายให้หมดไปนะครับ แต่ลึกซึ้งกว่านั้น คือเพื่อพิสูจน์ให้ทั้งจักรวาลเห็นว่าแนวทางของพระเจ้าน่ะ ยุติธรรมและเป็นความจริงที่สุด และที่น่าทึ่งคือ เครื่องพิสูจน์นั้นก็คือการตัดสินใจเลือกอย่างอิสระของมนุษย์อย่างเราๆนี่แหละครับ เส้นทางสู่ชัยชนะเนี่ยสรุปเป็นขั้นตอนได้แบบนี้เลยครับ มันเริ่มจากการเลือกของมนุษย์แต่ละคนที่จะเดินในทางของพระเจ้า ซึ่งการเลือกนี้แหละ จะนำไปสู่การพิสูจน์ว่าธรรมบัญญัติของพระองค์นั้นดีงามจริง ๆ และสิ่งนี้เองที่กลายเป็นรากฐานอันชอบธรรมสำหรับการพิพากษากองกำลังของซาตาน จนนำไปสู่ชัยชนะเหนือบาปและความตาย และการฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างในท้ายที่สุดนั่นเองครับ ข้อพระคัมภีร์ที่ทรงพลังข้อนี้เป็นเหมือนตราประทับของชัยชนะครั้งสุดท้ายเลยครับจำได้ไหมครับว่าฮาเดสหรือพลังแห่งความโกลาหลเนี่ยมันมีอยู่ตั้งแต่ต้นเรื่อง ในที่สุดมันก็ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง และเราจะขอจบการเจาะลึกครั้งนี้ ด้วยคำถามที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันนะครับ ถ้าเรื่องราวการทรงสร้างทั้งหมดนี้ คือสนามรบฝ่ายวิญญาณ ที่เราทุกคนต่างก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่ในนั้น มันหมายความว่าการตัดสินใจใช้ชีวิตในแต่ละวันของเรา ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ จริงๆ แล้วอาจคือการเลือกข้างอยู่ตลอดเวลา แล้วการเลือกนั้นมันมีความหมายอย่างไรต่อชีวิตของเรา และต่อภาพใหญ่ของจักรวาลนี้บ้างล่ะครับ